สวัสดีครับ 24you Scooter ไฟฟ้ากลับมาอีกครั้งนะครับ วันนี้มีข่าวดีมาบอกสำหรับชาว PYTRON1 นะครับ หรือ PYTRON1 เนาะมีอุปกรณ์เสริมตัวใหม่มาแนะนำนะครับ แล้วก็พร้อมสำหรับติดตั้งแล้วนะครับ เป็นไรมาดูกัน อย่างแรกนะครับ ผมก็จะให้ดูก่อนสำหรับเจ้าตัว PYTRON1 เนี่ย ตัวเนี้ยเป็นรุ่นของ Black Edition เนาะสังเกตว่าตัวนี้เป็นตัว Body Frame สีดำนะครับ เป็นล็อตล่าสุดเนาะเดิมๆก็คือตัวแฮนด์นะครับ หน้าจอแผง display เป็นแบบนี้นะครับ ไฟหน้าไฟหลังมีเรียบร้อยนะครับ แผงหน้าจอเป็นแบบนี้ ส่วนอุปกรณ์เสริมที่มาใหม่ที่ทุกคนรอคอยนะครับ นั่นก็คือไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยวที่เป็นชุดติดตั้งใหม่แบบนี้นะครับ เป็นไฟ LED ที่สว่างมากๆนะครับ กดลงไป1ทีนี่ไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ จะกดออกก็กดอีก1ที ขวากด1ที จะออกก็กดอีก1ที สามารถกดพร้อมๆกันก็ได้แบบนี้นะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆไฟผ่าหมากซ้ายและขวาพร้อมๆกันลองถ่ายจากข้างหลังมาดูที่ถ่ายจากข้างหลังสมมติว่าผมเป็นคนขี่นะครับ ประมาณนี้เนาะ เปิดไฟ นะครับ จะเห็นว่าไฟจะออกด้านข้าง กระทบทางตัวเห็นค่อนข้างชัดเจนเนาะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ เป็นชุดอุปกรณ์เสริมตัวใหม่นะครับ รองรับกลุ่ม PYTRON1 นะครับ หรือ PYTRON1 เนาะลูกค้า PYTRON1 จะไม่ได้มีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับ เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ แบบนี้เลยนะครับ น่าจะตอบโจทย์แล้วการใช้งานของลูกค้าที่ใช้เป็นประจำโดยเฉพาะอย่างเช่น ลูกค้าที่อยู่ในเมืองสุขุมวิทต่อท่อซอยตามต่อท่อซอยลาดพร้าวอะไรอย่างนี้เนาะขับในเมืองเนี้ยครับไฟเลี้ยวเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับ ที่ใช้จริงๆทำให้เพื่อนร่วมทางเห็นแบบนี้เลยนะครับ สว่าง แป๊บๆอย่างนี้เลยนะครับโอเค หากลูกค้าคนไหนสนใจก็ติดต่อมาช่องทาง Line แอดข้างล่างนี้นะครับ หรือจะติดต่อเบอร์โทรมาสอบถามเพิ่มเติม หรือนัดเข้ามาติดตั้งก็ได้ครับ แล้วเจอกันที่ 24you Scooter ไฟฟ้า ขอบคุณครับ